เวลาเราเจออะไรที่มันแน่นมากๆ พี่ๆแก้กันยังไงคะ สายจี้ปูนเส้นนี้มันแน่นมากค่ะ ขึ้นไปเหยียบทั้งตัวมันยังไม่ออกเลย ให้ลูกน้องสองคนนะผู้ชายแรงเยอะๆ โหนมันก็ไม่ออกค่ะ มันแน่นมากจริงๆ เราใช้เหล็กกล่องสวมเข้าไปในคอม้านะคะ เพื่อเพิ่มความยาวให้มันมีแรงกด และเราก็ใช้ไม้ต่อไปอีกท่อนหนึ่งให้ผู้ชายสองคนโหนนะ ขนาดนี้มันยังไม่ออกเลยค่ะ สายจี้ปูนบางเส้นมันก็ไม่ได้ขันออกง่ายๆแล้วถ้าเจอแน่นๆแบบนี้เราจะมีวิธีแก้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เราจะใช้ความร้อนช่วยนะคะ โดยการใช้แก๊สเนี่ยเผามันลงไปเลยให้มันร้อน เมื่อเหล็กมันมีความร้อนมันจะขยายตัวค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถขันมันออกได้ โดยที่ไม่ต้องใช้แรงเยอะมากค่ะ เราก็ลนไปรอบๆบริเวณข้อต่อที่เราต้องการจะขันมันนะคะ จากนั้นเราก็จับให้แน่นค่ะ และใช้คอม้าขันมันออก เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถขันหัวจี้ปูนที่มันแน่นๆออกได้แล้วค่ะ มีพี่ๆท่านไหนใช้สายจี้ปูนกันอยู่บ้างคะ แล้วหาที่ซ่อมกันได้ไหม ถ้าหาไม่ได้ฝ้ายการช่างรับซ่อมทุกอาการค่ะ